สวัสดีครับ ผมแม็กวิรดลนะครับ วันนี้หนังสือที่แม็กแนะนำอยากให้ทุกคนรู้จักนะครับ ก็คือหนังสือ 1Q84 นะครับ หมายถึงปี 1984 นะครับ หนังสือเล่มนี้ก็คือเป็นหนังสือที่ผมมาเริ่มอ่านแล้วก็รู้สึกชอบตรงที่ว่ามันให้ข้อมูลเราในเรื่องของแบบว่ารายละเอียดเกี่ยวกับโลกนู้นโลกนี้อาชีพนู้นอาชีพนี้ ผู้เขียนเนี่ยคือสามารถผสมเรื่องราวของโลกจินตนาการได้ด้วยนะครับ ผมว่ามันอ่านไปปุ๊บเนี่ยก็คือทำให้เราได้ฝึกจินตนาการเราด้วยทำให้เราได้มีโอกาสผ่อนคลายนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคือมีงานด้านการแสดงหรือว่างานด้านการร้องเพลงเนี่ยก็คือมันช่วยให้เราเนี่ยมีความคิดที่แบบว่าออกนอกกรอบมากขึ้นไปไกลมากขึ้น หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยก็คือทำให้เรามีจินตนาการการส่งอารมณ์หรือเรื่องของการตีความหมายของเนื้อหาเพลงให้ดีมากขึ้นด้วยครับ
ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกเศร้าหรือไม่ได้เสียใจ ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งหรือทำใจได้
สาเหตุที่ผมอยากแชร์หนังสือเล่มนี้ให้กับทุกคนรู้จักนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอ่านหนังสือทุกอย่างมีประโยชน์หมดนะครับแต่ว่าอ่านหนังสือแนวนี้ก็คือมันจะได้ในเรื่องของทุกๆอาชีพมีความจำเป็นในเรื่องของสมาธิเรื่องของจินตนาการเรื่องของความรู้สึกที่แตกต่างกันไป แต่ละคนเนี่ยสามารถหยิบประโยชน์จากการอ่านหนังสือเนี่ยมาใช้ในด้านของตัวเองที่แตกต่างกันครับ
ไม่ได้เราคงต้องยอมเจ็บเพื่อปล่อยเขาไป